สวัสดีครับ พบกับผม ที อาร์ พี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตกันนะครับ อันนี้ผมได้ทำการขนานกันแล้วนะครับนี่เพื่อให้ได้แรงดันไฟโวลต์เท่าๆกัน ในการประกอบมันก็จะมี busbar นี่นะครับ busbar ผมทำเอง ทำจากเหล็กกล่องนี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช็อกเก็ต ช็อกเก็ตในการใส่แบตเตอรี่นะครับนี่ แล้วก็ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ผมก็จะประกอบเป็นระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ระบบ ซี เอส ก็จะมีน็อต สายไฟ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะถอดแบตเตอรี่นี้ออกก่อน อันนี้ผมก็ได้ทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะมาดูนี่ นี่ครับ เป็นขนาดแบตเตอรี่ลิเธียม สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ ในการประกอบแบบนี้ผมจะประกอบเป็นระบบ ซี เอส นะครับ แบบนี้นะครับ ผมเขียนลายวงจรไว้แล้วนะครับ มันก็จะต่อประมาณนี้นะครับ ในการต่อ นี่ครับ ก้อนที่หนึ่ง การดูขั้วบวกขั้วลบก็จะ ด้านสีขาวนี่ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ อันนี้ผมก็จะประกอบใส่ช็อกเก็ตนี้เลยนะครับ ที่ผมจะใช้งานก็จะใช้งานทางด้านนี้นะครับ ต่อไปก็ เอาวัดบาร์มาต่อเข้าครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้วลบนะครับ ที่ผมจะต่อเข้ากับ บี เอ็ม เอส อันนี้ขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็นบัตบาร์นะครับ ผมทำขึ้นมาเอง มันก็จะมีน็อตนี่นะครับ แล้วก็แหวนนี่ฮะ เป็นแหวนสปริงนะครับ ก็น็อต จะทำการประกอบบัตบาร์เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น น็อตแบบนี้นะครับนี่ ที่ผมใช้ก็จะมีตัวสั้นแล้วก็ตัวยาว ตัวยาวนี้จะ ขันเข้าขั้วบวกนี่นะครับ ส่วนตัวสั้นนี่ก็จะขัน พวกบัตบาร์นี่นะครับ ก็จะขัน พอประมาณก่อนนะครับ เพราะว่าจะต้องบิดต่อ บี เอ็ม เอส ด้วย โอเค ผมจะตัดไปตอนที่ ประกอบนี้เสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็ ทำการ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ต่อบัตรบาร์พอดีผมลืมพันเทปพันเทปพันสายไฟ ผมก็เลยได้แกะออกมา พันก่อนแล้วก็ประกอบเข้าใหม่อีกครั้งนะครับ ครับ ต่อไปผมก็จะทำการ ต่อชุด บี เอ็ม เอส นี้นะครับ บี เอ็ม เอส ตัวนี้สามารถ ต่อได้สองแบบนะครับ จะต่อเข้าตรงนี้นะครับ นี่จะเป็น บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี สาม นี่นะครับ แล้วก็จะต่อตามช็อกเก็ตนี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะต่อแบบใช้ช็อกเก็ตนี่นะครับ ในการ ผมก็จะต่อด้านบนอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ผมก็จะทำการบัดกรีสายไฟ เลยนะครับ ในการ ต่อใช้งาน บี เอ็ม เอส นะครับ ผมก็จะทำการ ไล่ตะกั่วก่อนนะครับ เพื่อให้สายไฟมัน ติดง่ายขึ้นครับ ผมก็จะไล่แค่สามจุดนะครับ เพราะว่าผมจะต่อใช้งานแค่สามจุด ส่วน ตรงนี้ผมก็จะต่อเป็นจ็อกเก็ตเอานะครับ ในการต่อใช้งานช็อกเก็ตตัวนี้ ต้องดูด้วยนะครับว่า มันก็มีบอกอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น B ลบนะครับ นั่นก็จะเป็น B บวกนะครับ ก็ก็ต้องต่อให้ถูกต้องนะครับ ส่วนผมก็จะต่อ ช็อกเก็ตขึ้นข้างบนอย่างนี้ ในการต่อเราก็ต้องมาดูสายไฟด้วยนะครับ ว่ามัน ต่อในแนวไหน อยู่แนวไหน ตัวนี้ก็จะเป็น B บวกอยู่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการ ถอดสายไฟออกนะครับ เพื่อ จะได้เอาเส้นสีดำมา เข้าทาง B ลบนี่นะครับ แล้วก็สีแดงนี่ก็มา B บวกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการดึงสายไฟออกได้เลย นี่นะครับ ก็จะเอาออกได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะถอดสามเส้นนี่นะครับ สีแดงแล้วก็สีส้มด้วย ส่วนสีส้มนี้ผมก็จะมาเสียบกับช่องตรงนี้นะครับ โอเคเราก็จะได้แล้ว ต่อไปผมก็จะมาบัดกรีตัวนี้ใส่กับ หางปลาตัวนี้นะครับนี่ที่เป็น ลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ ผมก็จะทำการบัดกรีใส่เลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะบัดกรีใส่ ส่วนตัวนี้ผมก็จะ หนีบสายไว้นะครับ เพื่อให้มันแน่น ส่วน สายสีดำกับสายสีแดงตัวนี้นะครับผมทำการบัดกรีเสียใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ทำการใส่ ในนี้เลยนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็ทำการต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการบัดกรีสายไฟเข้ากับ บี เอ็ม เอส นี่นะครับแล้วก็ช่องต่อนี่นะครับ ในการต่อสายต้องต่อให้ถูกนะครับผมจะ ต่อสีดำนี่เป็น ไฟลบส่วนสีเหลืองนี่เป็น บี หนึ่ง สีขาวนี่ บี สอง สีส้มนี่ บี สาม นะครับ ส่วนนี้ก็จะต่อเข้ากับไฟบวกนะครับ ผมก็จะทำการบัดกรี ช่องเสียบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับอันนี้บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะบัดกรีสายไฟครับ กับสามจุดตรงนี้นะครับ โอเคครับ ผมก็บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการประกอบ สาย balance นี้ก่อนนะครับ นะครับ ส่วนสายสีแดงตัวนี้ผมก็จะเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะ ทำการ ติดกาวสองหน้านี้เพื่อจะทำการแปะ ใส่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการติด กาวสองหน้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็จะทำการติดใส่แบตเตอรี่เลยนะครับ โอเค ติดเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำการประกอบกับตรงนี้ B ลบเนี่ยนะครับ เข้ากับ B ลบ ส่วนตัวนี้เป็นไฟออกนะครับ B ลบ ส่วนสายสีแดงนี้ก็จะ ขันเข้ากับตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ผมได้ทำการต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำการเก็บสายพวกนี้ ส่วน P P บวกนี่ ผมจะต่อใช้งานกับกับ B บวกเลยนะครับ เพราะว่า ไฟมันวิ่งหากันอยู่แล้วนะครับ นี้ผมจะทำการเก็บสายตัวนี้ โอเคครับ อันนี้เก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเสียบเข้ากับช่องนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็จะมาลองวัดไฟดู นี่ผมไม่มีมิเตอร์วัดนะครับ ผมก็เลยเอา โวลต์แอมป์นี้มาวัด ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นจะเป็นไฟลบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟบวก ก็จะลองต่อผ่าน บี เอ็ม เอส ก่อน วัดผ่าน บี เอ็ม เอส โอเค โวลต์ที่ได้ก็ประมาณ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ ผมก็จะลองวัดไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส ดูนะครับ โอเค เท่ากันครับ สิบสามจุดหก โวลต์ โอเคครับ ในการประกอบแบตเตอรี่ของของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปใช้งานได้ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ถ้าผิดพลาด อะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ